แก้วน้ำมา พี่น้ำน้ำเดือดไหมครับ น้ำน้ำเดือดปะ
ต้อง
อ๋ออ๋อ
เสียบปลั๊กอะ
อ๋อน้ำอยู่นี่เหรอ
น้ำ
จะกินกาแฟพี่
เดี๋ยวรอประมาณสักประมาณสามนาที
สามนาทีเนี่ยกินได้นะ เอ้ย เกิดเป็นพระอินทร์นะนะ มันต้อง ยิ่งใหญ่เข้าใจไหม เออ คลิปนี้จะไม่โชว์หน้าโชว์ตาหรอกเพราะโซมมากไง ไม่ได้นอนมาหนึ่งคืนไงเข้าใจปะ เออ ใครที่เป็นมารน่ะมารน่ะเออ ใครที่เป็นมาร มาขัดขวางพระศรีอริยเมตไตรไง เออช่วงนี้ก็เงียบไปหมดแล้ว พระศรีวลีโอนวพล แล้วก็ใครกัน แล้วก็กุศลศรีสสสุโขทัยนะเออ เอ้ย เออ โอเคเดี๋ยวจะกินกาแฟไงเออ <laughs> เดี๋ยวขอสูบบุหรี่แป๊บนึง หน้าโซมอย่าถ่ายเลยเดี๋ยวอย่าให้เห็นหน้า เอ้ย ชิวๆไงบุหรี่ บุหรี่ <laughs> ยาเส้น ยาเส้น เดี๋ยวนะ เออ เอ้า ไปไว้ไหนวะนะ ลืมไว้ไหนวะ เอ้า ลืมยาเส้น เออ เดี๋ยวขึ้นไปเอายาเส้นแป๊บหนึ่ง เอาอย่างไงดีวะเนี่ย แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง มัน เล่นยังไงวะ เอ๊ะ อย่างที่บอกไงว่า ในฝันนะ เหาะขึ้นไปห้าเมตรไง เออ เหาะขึ้นไปห้าเมตร แล้วเป็นผู้หญิงญี่ปุ่นไง เออ ในฝันนะ เหาะขึ้นไปห้าเมตร นี่มาดู <laughs> ผมไม่ได้ตัดเลยเนี่ย โอ้โห ผมฟูมากเลย ดำด้วย จะต้องอาบน้ำแล้ว เออ หาดูห้องน้ำ รีวิว รีวิว คืนละสองร้อยเท่านั้นแหละ เออ แต่ไม่บอกว่าอยู่ที่ไหน เออ ไม่บอกว่าอยู่ที่ไหน รีวิวโรง โรงแรม รีวิวโรงแรม มันเป็นเกสต์เฮาส์ เอ้ย เอ้ย ลืมยาเส้นไว้ที่นี่เอง หาตั้งนาน มียาเส้น มี ยาดงยาดมเนี่ย เออ เป็นพระอินทร์นะมันลำบากใจไง เข้าใจปะ เออ โคตรเหนื่อยเลย ว่าจะไลฟ์สดนะ แต่ถ่ายเป็นคลิปดีกว่า ว่าจะไลฟ์สดแต่ถ่ายเป็นคลิปลงดีกว่า ลง YouTube ด้วย คลิปเนี้ย เออ เอ้ย มันทำไม สะท้อนกลับ เออ โอเค เดี๋ยวพระศรีอริยเมตไตรไปก่อน พบกัน อี พี หน้า <laughs> เออ